ผ่อนไม่เกิน 5,000 รถอะไร
อะไรก็ได้ครับ
โอ้ไม่ต้อง 5,000 หรอกเอา 2,900 นี่
โอ้โห
รถปี 62 อะนี่ 2,900 ไม่เอาอยากได้งวด 5,000 ถ้า 5,000 เอาอยู่ว่างั้น
มึงก็ซื่อเกินเอาได้สองคันเลยเร็ว
อยาก โอ้ย
เนี่ยมาอีกแล้ว มีผ่อนไม่เกิน 5,000 ไหมครับ
ผ่อนไม่เกิน 5,000 รถอะไร
อะไรก็ได้ครับ
โอ้ไม่ต้อง 5,000 หรอกเอา 2,900 นี่
เอาเฮ้ย
ตลอดสัญญาดาว7 บาทผ่อนแค่ 2,900
2,900 ไม่เกินไม่ 3,000 เลย
เกียร์ออโต้ด้วยนะ
เกียร์ออโต้ด้วย
เมื่อกี้เราหาเท่าไหร่
เมื่อกี้เราหา5,000
โอ้
แอคทาร์ดสีแดงเกียร์ออโต้นี่หรือว่าอยากได้มิลาดปีใหม่
มีลาดอีก
มิลาดอีกเหรอ
ๆผ่อนแค่ 3,300
3โอ้โห
รถปี 62อะนี่ปี 62 เลยนะ
ปี62ด้วย
อันนี้ปี 61 ขายเท่ากันไป
เท่ากันเลยเหรอ
3,300
3,300ครับ
ได้แม็กด้วยสีขาวด้วยเอาไปดูข้างหน้าไหมดาว7 บาทผ่อน 3,300
ยังสวยเลย
ไม่ต้องไปพูดหรอกงวด 5,000 อะไรนะเท่านี้ก็พอ
ใครจะไปรู้ล่ะ
นี่
โอ้ยเร็ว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 เลย
รถเพิ่งเข้ามาผมยังไม่ได้เก็บงานเลย
อย่างนี้เอา2 คันได้เลย
สีขาวด้วยสิสวยไหมนี่
สวยเลยอ่ะ
เกียร์ธรรมดานะแต่สองคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดารถใหม่ๆอันนั้นเกียร์ออโต้เกียร์ออโต้ผ่อน 2,900 เกียร์ธรรมดามิลาดผ่อน 3,300
1,300
เขาเอาไหม
เอามันน่าจะ
ไหนดูดิผ่อน 2,900 2,900 ไม่เอาอยากได้งวด 5,000 ถ้า 5,000 เอาอยู่ว่างั้น
มึงก็ซื่อเกิน
ถูกไปไม่เอาเหรออยากได้ 5,000 เหรอมาดูคันนี้ใหม่ๆฮะรถปี 63เกียร์ออโต้เดินมาดูนี่
มีเหรอ
มีอะไร
2,000 3,000ไม่ชอบ
มาซื้อเกิน
มานี่อันนี้งวด 4,900
4,900
นี่โฉมใหม่นี่โฉมใหม่นะนี่นะสีขาวเกียร์ออโต้อันนี้เกียร์ออโต้มาเข้ามาใหม่นี่อันนี้ 4,900 โฉมใหม่ล่าสุดของมิลาดโอ้มันล็อกตอนนี้มาดูเอาโอเคเขาเอาไหมลองส่งให้เขาดูดิ5,000นี้เอาไหม
น่าจะไหวอยู่นะ 5,000 นี่
เอาส่งลองส่งไปเด้อโอเคเอาอยากได้ 2,000 3,000 หรือ 5,000 มาเลือกเอาอันนี้ 4,900 ไม่ใช่ 5,000 หรอกเอาสวัสดีครับผม